เราตั้งต้นจากด้วยกระบะปูนแล้วก็มีสาหร่ายมีไม้น้ำลอยแล้วก็มีน้ำวนแบบนี้เลี้ยงแบบนี้ถามว่าดีไหมดีครับแต่ว่ายังดีไม่ค่อนข้างที่จะสูงสุดสำหรับฟาร์มเรานะฮะ
ครับผม ครับผม ครับผม
อัตราการโตจะต่างกันประมาณ 2.5 เท่า
เฮ้ย 2.5 เท่าเลยเหรอ
ใช่ฮะไซส์ที่ค่อนข้างที่จะใหญ่สุดของเราจะเป็นไซส์ประมาณไข่เป็ดเบอร์0และไซส์ที่เริ่มทำพันธุ์ได้ก็จะเป็นประมาณไซส์มะขามป้อม
นี่ ครับผม คุณดูอันนี้ไข่เยี่ยวม้า ซึ่งเขากำลังจะเอาไปทำไข่กะเพรากรอบ เราก็เลยเอามาก่อน มาเทียบให้ดูเลยว่า คือมันใหญ่มากจริงนี่ ที่เนี่ยคือเต็มที่กับคนที่มาดูงานมากๆ เพราะว่าอยากให้ได้ความรู้ไปเต็มที่จริงๆเกษตรสัญจรครับวันนี้จะพามาดูการเลี้ยงหอยขมยักษ์รัตนะต้องบอกเลยนะครับว่าตอนนี้กระแสแรงต่อเนื่องคนเอาไปเลี้ยงก็เยอะแล้วก็ตายก็แยะนะไม่ใช่ว่าแบบว่าโหเลี้ยงแล้วประสบความสำเร็จทุกอย่างเพราะฉะนั้นวันนี้เลี้ยงยังไงให้ประสบความสำเร็จแล้วก็เลี้ยงยังไงให้รอดวันนี้คนที่จะให้ความรู้อยู่ตรงนี้แล้วคุณน้ำมนต์นั่นเองสวัสดีฮะ
สวัสดีครับ
โอ้โหยืนรอเลยตรงนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นเกษตรกรรุ่นใหม่จริงตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
ครับ อยู่แถวกิ่งแก้วแถวสนามบินสุวรรณภูมิครับ
ครับผมเอาละครับไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวให้น้ำมนต์เขาแนะนำเลยแล้วกันครับจะต้องเริ่มแบบไหนแล้วก็ควรจะต้องรู้เกี่ยวกับเรื่องของอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูจุดแรกกันเลยดีกว่า
ยิน ครับยินดีแบ่งปันองค์ความรู้ครับ
ก็คือ ครับผมอ่ะนี่ก็เป็นโซนแรกที่น้ำมนต์เคยเลี้ยงมาก่อนใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ครับผม
เราตั้งต้นจากด้วยกระบะปูนแล้วก็มีสาหร่ายมีไม้น้ำลอยแล้วก็มีน้ำวนแบบนี้ครับ
ครับผม ครับผมเลี้ยงแบบนี้ดีไหมเอ่ยซึ่งหลายๆคนเชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะต้องเลี้ยงแบบนี้แน่เลย
เลี้ยงแบบนี้ถามว่าดีไหมดีครับแต่ว่ายังดีไม่ค่อนข้างที่จะสูงสุดสำหรับฟาร์มเรานะฮะ
ครับผม ครับผม
เนื่องด้วยการจัดการค่อนข้างที่จะไม่ค่อยโอเคแล้วอีกอย่างหนึ่งอัตราการโตค่อนข้างต่ำหากเทียบกับระบบอื่นๆที่เราเคยเลี้ยงมาอย่างเงี้ยครับ
อือฮึ ครับผม ครับหลายคนเวลาเลี้ยงก็คือเขาก็บอกว่าให้เลี้ยงจำลองตามแบบธรรมชาติไหมฮะแล้วทำไมมันยังแบบว่าเอ้ยโตช้ามันไม่โตอะฮะ
เพราะว่าหนึ่งเลยคือโปรตีนในพืชจะค่อนข้างที่จะต่ำหอยเขาเป็นสัตว์ที่กินซากพืชซากสัตว์เป็นหลักเนาะ
อ่าฮะ
พอเขาได้กินพวกสาหร่ายขี้ตะไคร่พวกนี้เป็นหลักอัตราการโตเขาจึงต่ำและเนื่องจากเราใส่แร่ธาตุในปริมาณที่ไม่ถึง
อือฮึ อืม
มันก็เลยทำให้การโตของเขาเป็นไปอย่างธรรมชาติของเขาจริงๆก็คือค่อนข้างที่จะช้า
ครับ
และทีนี้ทำยังไงเราถึงจะทำให้มันโตเราก็เลยเปลี่ยนการจัดการของเราใหม่เป็นรูปแบบอื่นอย่างเงี้ยฮะ
ครับ อือฮึ ครับผมโอเคแสดงว่าหลักๆเนี่ยเท่าที่ฟังมาตรงนี้ก็คือเรื่องของการจัดการรวมถึงการเขาเรียกว่าอะไรเรื่องของน้ำนี่ถือว่าเป็นค่อนข้างแบบสำคัญเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับก็จึงเหมาะกับการเลี้ยงเพื่อบริโภคภายในครัวเรือนและทีนี้ทำไมเราถึงยังคงคอนเซปต์การเลี้ยงแบบนี้ไว้
อือฮึ อ่า ครับผม
เพราะว่าเราให้เกษตรกรหรือพี่ๆที่สนใจเข้ามามองว่าแบบนี้ก็เลี้ยงได้เหมือนกันแต่ว่าการที่จะไปถึงเป้าหมายในการผลิตพันธุ์เยอะๆมันค่อนข้างที่จะทำได้ยากหากเทียบกับการจัดการระบบอื่นของเราอย่างเงี้ย
อ่าฮะ ครับ อ๋อ โอเคปล่อยไปเยอะไหมครับบ่อนี้
บ่อหนึ่งถ้าตีเฉลี่ยแล้วสบายๆประมาณ100ตัวก่อนนะครับไซส์ประมาณตัวเล็กๆอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อ นี่ลูกเขาหรือเปล่า
ใช่ครับเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้ถ้าเป็นหน้านี้น้ำมันจะท่วมเราเลยค่อนข้างจะต้องระวังแล้วครับ
โอเคอันนี้ก็ในบ่อนี้ก็อย่างที่บอกเนาะมีการจำลองเขาเรียกแบบให้มันเป็นแบบธรรมชาติ
ใช่ ใช่ครับปลามีอะไรอย่างเงี้ย
เนาะมีตะไคร่มีลูกปลาแล้วก็มีเขาเรียกอะไรพืชน้ำนะ
ใช่ครับ
แล้วก็มีออกซิเจนให้เขานะครับผมก็โซนด้านหลังก็เป็นอย่างนี้หมดเลยผมว่าคนที่แบบว่าทำงานอยู่ก็เป็นอาชีพเสริมได้เนาะ
ใช่ครับ ถ้าเรามีการจัดการที่ดีธรรมชาติเขาจะบำบัดตัวเขาเองการเปลี่ยนถ่ายน้ำเดือนหนึ่งแทบจะไม่ได้เปลี่ยนถ่ายน้ำเลยครับ
ครับผม ครับผมแล้วถ้าพูดถึงข้อดีข้อเสียสำหรับการเลี้ยงแบบนี้ล่ะครับผม
ข้อดีของเขาก็คือประหยัดทรัพยากรอาหารแร่ธาตุจุลินทรีย์แล้วก็น้ำสำคัญเลยคือน้ำไม่ค่อยเสียกับระบบนี้
อือฮึ ครับผม อือฮึ ครับ
ข้อเสียก็คือหลักๆที่เราพบก็คืออัตราการโตอย่างที่บอกว่าค่อนข้างต่ำกว่าระบบอื่นของเราอย่างเงี้ยครับ
ครับผมแต่เดี๋ยวจะมีอีกเทคนิคหนึ่งให้คุณไปเลือกเอาแล้วกันว่าคุณจะเลี้ยงแบบไหนอันนี้ก็ให้ดูกันแล้วตรงนี้มีถ้าเลี้ยงบ่ออย่างนี้มีการจัดการน้ำยังไงไหมฮะ
ใช่ครับ ตรงนี้มันเป็นพื้นที่เปิดเนาะ
ครับผม
เราจะค่อนข้างจะไม่ค่อยได้ทำอะไรเยอะน้ำฝนก็คือชะล้างน้ำเก่าออกไปไหล
ครับ
ไปสู่บ่อบำบัดของเราก็คือจะมีคลังจุลินทรีย์
ครับผม อ่ะฮะ
อันนี้ครับดูดขึ้นมาตรงนี้ปุ๊บแล้วก็เข้าไปในคลังจุลินทรีย์ของเรามันจะไม่ใช่ถังกรองครับมันจะเป็นเหมือนคลังจุลินทรีย์เพราะว่าจุลินทรีย์เขามีความ
ครับผม ครับ
sensitive ต่อแสง UV เนาะมันก็เลยต้องมีพื้นที่ปิดให้เขา
ครับผม อ่ะฮะ
และทีนี้ตรงนี้มันก็จะเป็นพื้นที่รับน้ำเข้าไปในนี้ต่อ
เดี๋ยวเราไปดูอีกรูปแบบหนึ่งดีกว่าว่าเขามีวิธีการเลี้ยงยังไงแล้วก็บอกว่ารูปแบบนี้คือเป็นรูปแบบที่ทำให้หอยโตไว
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็เลี้ยงอัตราการรอดคือสูงด้วย
ใช่ครับ
อ่ะงั้นเดี๋ยวไปดูกันครับว่าเป็นยังไงครับไปตามมาเลยฮะ นี่เลี้ยงเป็นบ่อแบบนี้เลย
ใช่ครับ
อันนี้ก็คือเป็นบ่อเขาเรียกเป็นบ่ออะไรครับพลาสติกไหม
ใช่เป็นบ่อ Future Board ครับ
ฟิวเจอร์บอร์ด
ใช่ครับ
ใช่ก็เมื่อก่อนเหมือนแบบว่าคนที่แบบเลี้ยงกุ้งเลี้ยงอะไรอย่างงี้นะก็จะใช้เป็นฟิวเจอร์บอร์ดแบบนี้ทำขึ้นมาเองง่ายๆเลยแต่แอบสังเกตเห็นก็คือน้ำแบบใสมากไม่มีพืชน้ำไม่มีก้อนหินไม่มีอะไรคือไม่ได้แบบจำลองธรรมชาติเลย
ใช่ครับ ไม่มีที่หลบซ่อน ใช่ครับเพราะว่าเรามีเหตุผลว่าถ้าสมมุติว่าเราใส่ดินใส่พืชน้ำหรือใส่สาหร่ายขี้ตะไคร่ลงไป
ครับ อือฮึ ครับผม
สิ่งพวกนี้จะค่อนข้างที่ชะลอการเติบโตค่อนข้างมีผลอย่างมากนะครับ
อ่ะฮะ ครับ
อัตราการโตจะต่างกันประมาณ 2.5 เท่า
เฮ้ย 2.5 เท่าเลยเหรอ
ใช่ครับเพราะว่าหนึ่งเลยคืออาหารที่เขากินเราจะเน้นเป็นอาหารที่เราผสมขึ้นมา
ครับ อ่ะฮะ
มันจะไม่ไปอาศัยโปรตีนจากแหล่งอื่นเลย
โอเคก็คือให้ได้เต็มที่เลยครับผม
ใช่ใช่ครับแล้วเขาก็จะมีอาหารทางเลือกทางเดียว
อือฮึ
และทีนี้สิ่งสำคัญก็คือที่เราเห็นน่ะจะไม่ใช่ดิน
ครับ
มันจะเป็นแร่ธาตุและทีนี้แร่ธาตุพวกเนี้ยแหละจะมีความที่ทำให้หอยรอดหรือไม่รอดเนี่ยครับสิ่งสำคัญเลย
อ๋อ ยัดได้เต็มที่เลยให้อาหารเขาได้เต็มที่ได้กินเต็มที่อย่างอันนั้นก็คือเขาก็ต้อง
ใช่ ใช่ อาหารทางเลือกเขาเยอะ
มีการสับไปกินไอ้พวกแพลงก์ตอนบ้างไปกินไอ้พวกอย่างอื่นบ้างอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ เขาจะกินสิ่งที่เขาชอบก่อนเสมอ
ครับผมเข้าใจแล้วไอ้สาเหตุที่หลายๆคนน่ะโอเคฉันก็ลองเลี้ยงจำลองแบบธรรมชาติก็แล้วจำลองแบบให้มันเหมือนธรรมชาติก็แล้วแต่ทำไมหอยยังตายอยู่ทำไมยังประสบปัญหาอยู่มันคือเหตุนี้นี่เอง
ใช่ ครับ ใช่ครับ
แต่เห็นอย่างเงี้ยผมบอกเลยนะ ว่ามันก็ไม่ได้ง่ายเสมอไปอาจจะมองว่าแบบเฮ้ยแค่เอาน้ำใส่แล้วก็เอาออกซิเจนใส่ไม่ต้องใส่อะไรเลยแต่จริงๆคือมันมีรายละเอียดของเขา
ใช่ ใช่ ใช่
ซึ่งถ้าใครอยากจะทำแบบนี้เดี๋ยววันนี้ต้องขออนุญาตแนะนำหน่อยได้ไหมมีแบบกั๊กไว้ไหม
ไม่ครับเรายินดีแบ่งปันองค์ความรู้ครับเพราะว่าสิ่งที่เราทำเราตกตะกอนมาเนาะสิ่งไหนที่ได้ผลสิ่งไหนที่ไม่ได้ผล
ก็คือให้เต็มที่เลย ครับผม อือฮึ ครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวก่อนที่จะไปดูวิธีการเลี้ยงเดี๋ยวขอพาเดินดูนิดนึงหลายคนอาจจะยังไม่เห็นก็บ่อนี้ก็เป็นไซส์เหมือนพ่อแม่พันธุ์ไหมฮะ
ใช่ครับเป็นไซซ์พ่อแม่พันธุ์เลยครับ
ครับก็ อันนี้จริงๆแล้วคือเป็นไซส์ที่เราสามารถจะจำหน่ายเป็นหอยเนื้อก็ได้หรือว่าเป็นพ่อแม่พันธุ์ก็ได้ใช่ไหมฮะงั้นเดี๋ยวให้น้ำมนต์เขาจับให้ดูนิดนึงดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง
ใช่ครับ ใช่ครับ เนี่ยครับมันจะมีหลากหลายไซซ์แต่ว่าไซซ์ที่ค่อนข้างที่จะใหญ่สุดของเราจะเป็นไซซ์ประมาณไข่เป็ดเบอร์0และไซซ์ที่เริ่มทำพันธุ์ได้ก็จะเป็นประมาณไซซ์มะขามป้อมอย่างเงี้ยครับ
อ่ะมาดูนี่ฮะ นี่ ครับผม ก็คือไซส์มะขามป้อมก็คือประมาณเลยนิ้วโป้งมาหน่อยอันนี้คือเริ่มทำพันธุ์โอ้ใหญ่จริงนะเดี๋ยวจะหาว่าโกหกซึ่งบ่อตรงนี้ก็อยู่ไซส์ประมาณเท่าไหร่นะฮะ
กว้าง80เซนยาว185เซนครับ
ครับ 185 เซนกว้าง80อันนี้เราปล่อยหอยไปเยอะมากน้อยขนาดไหนฮะ
ใช่ครับ ถ้าสำหรับคนที่ตั้งต้นนะครับเอาไม่เก่งก่อนเพิ่งเริ่มต้นแนะนำ1ตารางเมตร20 ตัวก่อนพอเราเลี้ยงๆไปเริ่มมีความชำนาญขึ้นสัก35 ตัวก่อนแล้วพอเราเริ่มเก่งแล้วสักประมาณ50ตัวต่อ1ตารางเมตร
ครับผม ครับ ครับผม ครับ ครับผม
แต่ถ้าเราแบบเชี่ยวชาญแล้วแนะนำเป็น1ตารางเมตรประมาณ60-80ตัวประมาณนี้
ก็คือหอยเนี่ยหลายๆคนอาจจะคิดว่าเอ้ยมันต้องมีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แต่จริงๆมันคือมีเพศเดียวกัน
ใช่ครับเป็นสัตว์2เพศครับ
ในสองเพศ
ใช่ครับ
พกให้ดูเลยว่านี่ไซส์เขาขนาดไหน
อา
คุณดูอันนี้ไข่เยี่ยวม้าซึ่งเขากำลังจะเอาไปทำไข่กะเพรากรอบเราก็เลยเอามาก่อนมาเทียบให้ดูเลยว่าคือมันใหญ่มากจริงนี่กี่ตัวโลเนี่ยเคยวัดไหมฮะ
พีกสุดของเราเลยประมาณ16ตัวโลหนึ่ง
ฮะ 16 ตัวโลอันนี้เคยขายเป็นแบบว่าเคยขายเป็นแบบเนื้อหรือว่าเป็นพ่อแม่พันธุ์ฮะ
ใช่ ยังต้องเป็นพ่อแม่พันธุ์ก่อนครับเพราะว่าโดยทั่วไปแล้วยังผลิตได้ไม่เยอะขนาดนั้น
ครับผม โอเคแต่ผมว่านะตอนนี้ก็คือเริ่มมีคนทยอยเลี้ยงกันเยอะสักประมาณปีหน้าเนี่ยน่าจะพอมีลุ้นได้กินแบบว่าได้กินเนื้อแล้วนะเอาเป็นว่าถ้าใครอยากเลี้ยงรูปแบบนี้ให้น้ำมนต์เราแนะนำเลยดีกว่าไหม
ใช่ครับ ใช่ ใช่ ได้ครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราจำลองให้ดูเลยแล้วกันครับว่าจะต้องเริ่มแบบไหนยังไงไป อย่างที่บอกนะครับว่าใครที่อยากจะเลี้ยงในรูปแบบที่เราพาไปดูเมื่อกี้อันนี้คือบ่อจำลองที่น้ำมนต์ทำไว้ให้แบบว่าสำหรับคนที่อยากเข้ามาดูงานก็ได้มาเรียนรู้ตรงนี้ด้วยอันนี้คือบ่ออะไรยังไงครับ
ใช่ ใช่ อันนี้เขาจะเรียกว่าบ่อที่เราเลี้ยงเพื่อเชิงหวังผล
ครับผม
ทางด้านผลิตทางจำนวนนะครับ
ครับ
เพราะว่าอะไรเพราะว่าสิ่งที่เราตกตะกอนมาหนึ่งคือคนที่เข้ามาเลี้ยงอยากที่จะประกอบเป็นอาชีพเสริมเนาะเราจะทำยังไงให้เขาประสบความสำเร็จในอาชีพได้ก็คือต้องเลี้ยงให้รอดก่อนและเลี้ยงให้โตแล้วก็สามารถที่จะขยายพันธุ์ได้ก็คือมีออกซิเจนมีน้ำมีแร่ธาตุอาหาร
อือฮึ ครับ อืม ครับผม อือฮึ
แล้วก็เกลือทะเลเพียงเท่านี้ก็สามารถดำรงอยู่ได้แล้วครับอันดับแรกฮะสิ่งที่เราควรมีเนาะภาชนะใส่น้ำที่ฟาร์มแนะนำเป็นกะละมังแบบนี้ก็เพราะว่ารูปแบบค่อนข้างง่าย
ครับผม ครับผม ถ้าไม่เป็นสีนี้เป็นสีดำอะไรอย่างนี้ได้ไหมฮะ
ได้เหมือนกันเลยฮะได้เหมือนกัน
กะละมังแบบ 20 บาทเลยได้ไหม
ได้เหมือนกัน
ครับผมหลังจากได้กะละมังมาแล้วครับผม
สิ่งที่สำคัญเลยคือของใหม่เรามักจะติดมาก็คือสารเคมีของเก่าอาจจะเป็นเชื้อโรคเราก็ต้องดูบริบทเนาะสมมุติถ้าเป็นกะละมังใหม่เราอาจจะขัดล้างด้วยเกลือก่อนแล้วก็แช่น้ำเกลือทิ้งไว้คืนหนึ่งแต่ถ้าหากเป็นของเก่าเราอาจจะแช่ด่างทับทิมก่อนทิ้งไว้คืนหนึ่ง
ครับ อือฮึ ครับ ครับผม โอเค
ประมาณนี้ครับแล้วพอเวลา
ก็คือเป็นการฆ่าเชื้อนั่นเอง
ใช่ทีนี้พอเราแช่ครบแล้วถ้าเป็นของใหม่แบบนี้เนาะ
ครับผม
เราก็ถ่ายน้ำทิ้ง
อือฮึ
เราก็เปิดน้ำใสเต็มกะละมังเลยเราก็เติมเกลือทะเลไปประมาณช้อนชาหนึ่ง
ครับ ครับ
เพื่อลดคลอรีนในน้ำและทีนี้เราก็เปิดออกซิเจนไว้แรงๆเลยบุ๋ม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 ทิ้งไว้ประมาณถ้ามีเวลาทิ้งไว้สัก
ครับ อือฮึ
2-3 วันหากเราไม่มีเวลาให้เราใช้เกล็ดกัดคลอรีนประมาณ
อือฮึ
3-4 เกล็ด
ครับ
น้ำก็จะใช้ได้ภายในประมาณ 10 ชั่วโมงแต่ว่ายังไม่ควรปล่อยหอย
ครับผม
เราต้องปรับสภาพน้ำให้มันเหมาะกับบ้านเขาก่อน
อือฮึเดี๋ยวค่อยๆไล่ไปแล้วกันหลายๆคนอาจจะตามไม่ทันก็คือพอเราใส่น้ำเนี่ยเป็นน้ำก๊อกอะไรก็ได้เหมือนกัน
ใช่น้ำก๊อกน้ำประปาน้ำฝนแต่ต้องมีที่มาที่ไปของน้ำชัดเจนเช่นมีเชื้อโรคไหมมีคลอรีนหรือเปล่าหรือว่ามีแร่ธาตุหรือยัง
ใช่ไหมฮะ อือฮึ ครับ อืม อือฮึ อืม ครับผมโอเคหลังจากนั้นเราจัดการเตรียมน้ำเตรียมระบบอะไรเรียบร้อยเสร็จแล้วเราทำไงต่อฮะ
ครับสิ่งต่อมาก็คือหลังจากที่เราลดคลอรีนให้เป็นศูนย์ก่อนเนาะและทีนี้สิ่งที่ยังขาดไปก็คือแร่ธาตุแล้วก็
อือฮึ
pH ที่เราต้องตรวจสอบว่าได้หรือไม่ได้
ครับผม pH จะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ฮะ
ที่ฟาร์มเราจะรักษา pH อยู่ที่ 7.5 นะฮะเดี๋ยวธรรมชาติเขาจะแกว่งขึ้นแกว่งลงเองแต่ทีนี้หากเรารักษาไว้ที่
ครับผม อ่าฮะ
7 เดี๋ยวธรรมชาติเขาจะแกว่งมาทางกรดอ่อนบ้างเป็นด่างอ่อนบ้างเราก็เลยรักษาไว้ที่ประมาณ
ครับผม อือฮึ
7.5 เพื่อให้ค่าแร่ธาตุจะได้สูงตาม
ครับ
pH สูงตามแร่ธาตุมันจะแปรผันตามกันอย่างเงี้ยฮะ
ครับผม ครับอันนี้ก็คือเป็นอุปกรณ์ง่ายๆใช่ไหมฮะเป็นเครื่องที่แบบวัดค่า
ใช่ครับ
pH น้ำ ก็หาซื้อได้ตามออนไลน์ทั่วไปเนาะแต่ถ้ามันแบบว่าเราใส่น้ำไปแล้วปุ๊บเฮ้ยมันได้แค่
ใช่ฮะ
4.5 5.5 เราทำไงฮะ
เราอยากให้เป็นด่างเราก็ควรใส่แร่ธาตุลงไปแต่ว่าถ้าเราอยากให้กลับมาเป็นกลางเราควรใส่น้ำเปล่าที่มีค่าปกติ 7 ลงไป
ครับ อือฮึ อา อา
แต่ถ้าสมมุติเราใส่น้ำไปจนจะล้นกะละมังแล้ว
ครับ
เราไม่สามารถที่จะดึงค่ามันลงมาได้ใส่น้ำเปล่าก็ล้นแล้ว
ครับ
สิ่งที่ใกล้ตัวเราที่สุดก็คือน้ำส้มสายชูเราความเป็นกรดใส่ลงไปมันค่า
อา ครับผม
pH มันก็จะตกลงมา
อะฮะ
อะฮะ
โอเคงั้นวัดให้ดูเลยได้ไหมครับว่าตรงนี้เท่าไร
ได้ครับ
ไหนๆมาที่นี่แล้วต้องขออนุญาตเอาความรู้มาฝากเพื่อนๆคนที่แบบเลี้ยงหอยอย่างเต็มที่เลยก็อาจจะยุ่งยากนิดนึงนะแต่ก็คือหัวใจสำคัญในการเลี้ยงหอยเนาะ
ใช่ครับอันดับแรกฮะเราเตรียมกระบอกน้ำมาก่อนนะฮะเราได้กระบอกมาปุ๊บเราก็กระบอกมาล้างประมาณสัก3ครั้งล้างเพราะอะไรเพราะว่าเวลาเราจุ่มบ่อนั้นบ่อนี้อะไรอย่างเงี้ยค่า pH มันอาจจะเพี้ยนไปเรื่อยๆพอเรา
อือฮึ ครับ อา
ได้กระบอกทดลองเรามาแล้ว
ครับ
เราก็ใส่น้ำประมาณ5มิลลิลิตรอย่างเงี้ยฮะ
ครับผม
เราก็จะค่อยๆ ดูว่า ท้องช้างมันตกถึงขีดไหมพอถึงท้องช้างถึงขีดแล้วก็
อา
เริ่มทำการหยดทดลองได้
ครับผมซึ่งอุปกรณ์ต่างๆอย่างเงี้ยเราหาซื้อได้ที่ไหนยังไงฮะ
ซื้อได้ตามร้านเกษตรภัณฑ์หรือว่าตามในออนไลน์ก็ได้ฮะหาที่มีแหล่งเชื่อถือได้ก็พอแล้วฮะ
ครับผม ครับผม
เวลาเราได้น้ำจากบ่อมาใช่ไหมฮะ
ครับ
สิ่งที่เราต้องพึงระวังก็คือวิธีการตรวจโดยคนส่วนใหญ่จะเข้าใจว่าการตรวจน้ำมันจะไม่มีรายละเอียดเวลาเราตรวจน้ำเราควรหยดอย่างนี้
อ่ะฮะ
แต่ว่าโดยพื้นฐานแล้วบางคนอาจจะไม่ระวังอาจจะหยดอย่างนี้
เอียงข้าง
ใช่ฮะหยดมันจะไม่ถูกต้องมันจะมีความ
อ่ะฮะ
error สูง
อ๋อ
พอเราได้น้ำมาใช่ไหมฮะ
ครับผม
อันนี้ชุดนี้เขาบอกว่าให้หยด2หยด
ครับ
หยดที่1เขย่า
อ่ะฮะ
ก่อนนะฮะเขย่าอย่าหยดทีเดียวแล้วค่อยเขย่าความ error มันจะสูงแล้วหยดที่2เขย่า
โอเค
เราก็จะได้ผลของการทดลองมาและทีนี้ ผล test ของเราก็จะมาเทียบกับแผ่นสี
ครับผม โอเคอันนี้
ใช่
ซึ่งตอนนี้สีที่อยู่ในมือผมก็จะอยู่ที่ประมาณ 7.7 ใช่ไหม
ใช่ฮะ
7.4 ถึง 7.7 โดยประมาณเนี้ย
ใช่ฮะในรอบวัน pH เขาจะค่อนข้างแกว่งตามธรรมชาติของเขา และทีนี้สิ่งที่เราต้องพึงระวังก็คืออย่าให้ pH มันต่างกันมากระหว่างช่วงวันกลางวันกลางคืนตอนเย็นตอนเช้า
โอเค เราตรวจบ่อยขนาดไหนฮะ
ปกติแล้วที่ฟาร์มจะตรวจวันเว้นวันตรวจของเสีย
ครับ
ทุกวัน
อือฮึ
ตรวจแร่ธาตุประจำอาทิตย์
ครับ
แล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำหากพบว่าของเสียเริ่มสะสมแล้วไม่รอเปลี่ยนถ่ายน้ำหลังที่น้ำเสีย
ครับผมโอเคหลังจากที่เราวัดค่า pH ของน้ำอะไรได้เรียบร้อยแล้วอีกหนึ่งสิ่งสำคัญนั่นก็คือ
ตำแหน่งการตั้งกะละมังฮะพื้นที่ตรงนั้นสามารถที่จะเลี้ยงได้หรือไม่ได้ดูจากอุณหภูมิภายในรอบวันปกติแล้วที่ฟาร์มเราจะรักษาอุณหภูมิไว้อยู่ไม่เกิน
ครับผม ครับ ครับ
25-32 องศาให้อุณหภูมิภายในรอบวันไม่ต่ำหรือสูงเกินไปกว่านี้เพราะว่าปกติที่ฟาร์มสังเกตว่าพออุณหภูมิเกิน
อือฮึ ครับผม
32 ในน้ำเกิน 32 หอยค่อนข้างที่จะมีเปอร์เซ็นต์การลอยตายค่อนข้างสูงและ
โอเคคือมันร้อนใช่ไหม
เราก็เลย ใช่ๆหากได้แดดเช้าก็จะดี
ครับ อืม
แต่ถ้ามันได้แดดเช้าไม่ได้จริงๆควรเป็นแดดบ่ายแต่ทีนี้ควรมีสแลนสักความหนาประมาณสัก
ครับ
60% เพื่ออะไรเพื่อให้ได้รับแสงแดดแล้วเขาจะมีขี้ตะไคร่น้ำแล้วก็จะมีแพลงก์ตอนน้ำแพลงก์ตอนพืชในการสังเคราะห์แสงดูดกินได้เนาะ
ครับผม ครับ อ่าฮะถ้าใครไม่รู้ว่าพื้นที่เราแดดลงมากน้อยอะไรยังไงเท่าไหร่นี่ตัวนี้ช่วยได้เลย
ใช่ครับใช่ครับเราต้องมีข้อมูลเป็นตัวเลขยืนยันฮะทุกอย่างมันต้องมีตัวเลขออกมายืนยันว่าในรอบวันต่ำสุดสูงสุดเท่าไหร่แล้วปัจจุบันเท่าไหร่
ครับผม อือฮึ ครับ โอ้เนี่ยมันรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะที่แบบไม่ควรมองข้ามเลยนะแม้กระทั่งแบบว่าที่พื้นที่ในการตั้งบ่อในการเลี้ยงใช่ไหมฮะหลังจากนั้นยังไงต่อฮะ
ใช่ ใช่ ครับสิ่งต่อมาที่เราจะใส่ลงไปก็คือเป็นแร่ธาตุฮะ
ครับผม อ่ะแร่ธาตุขาดไม่ได้เลย
ใช่ เพราะว่าแร่ธาตุตัวนี้เราผสมขึ้นมาเพื่อทดแทนดินที่จะเอาไปใส่ในพื้นบ่อเนาะเกษตรกรส่วนใหญ่มักจะใส่ดินลงไปแล้วเราพบว่าหอยขมชนิดนี้เขาต้องการค่าออกซิเจนค่อนข้างสูงใส่ดินลงไปเราพบว่าของเสียมันดึงให้ออกซิเจนค่อนข้างต่ำลง
ครับ อืม
เราก็พบว่าเราจะแก้ปัญหายังไงเราก็เลยใส่ แร่ธาตุลงไปพวกตระกูลกลุ่มปูนคาร์บอเนตหรือพวกไฮดรอกไซด์ลงไป
ครับผม อ่า
และทีนี้พอเราใส่ลงไปปุ๊บเราพบว่าอัตราการโตค่อนข้างสูงและอัตราการรอดค่อนข้างสูง
ครับ อือฮึ อือฮึ
พอเราใส่แร่ธาตุปุ๊บมันจะเป็นความฟุ้งในน้ำเป็นเหมือนแบบว่าเป็นหมอกเนาะ
โอเค ครับ อือฮึ
เราก็ต้องรอให้ตกตะกอนประมาณวันหนึ่งวันหนึ่งปุ๊บลำดับต่อไปเราจะใส่ก็คือเกลือทะเล
อืม ครับผม
เกลือทะเลเราจะใส่ลงไปเพื่อให้น้ำมีคลอไรด์
ครับ
และก็สิ่งสำคัญเลยเวลาเราปล่อยสัตว์น้ำสำคัญมากควรมีติดฟาร์มไว้มันจะช่วยลดความเครียดของสัตว์น้ำเวลาปล่อยให้การเติบโตไปเป็นด้วยความปกติ
อืม ครับ อ่า ก็เหมือนการเลี้ยงปลานั่นแหละใช่ไหมก่อนปล่อยปลาก่อนก็คือเตรียมบ่อปลาโอเคเดี๋ยวขอย้อนกลับมาตรงนี้นิดนึงแร่ธาตุเนี่ยเราสามารถหาซื้อได้
ใช่เลยใช่เลย ใช่ ใช่ครับ
เช่นกัน
ตามร้านเกษตรภัณฑ์หรือร้านขายสัตว์น้ำโดยทั่วไปแล้วเขาจะมีใส่ในพื้นบ่อของเขา
ครับ ครับผมอย่างแร่ธาตุเนี่ยบ่อขนาดนี้ใส่ปริมาณเท่าไหร่ยังไงฮะ
ปกติแล้วหากเป็นบ่อประมาณ240ลิตรนี่เราจะใส่ประมาณสัก2ช้อนโต๊ะในกรณีที่เตรียมน้ำ
ครับ อืม
นะฮะสิ่งต่อมา
ใส่เกลือที่บอกไปใส่เกลือไปนิดหน่อยเกลือเยอะไหมฮะเกลือเยอะไหมฮะ
ใส่เกลือ ประมาณ1ช้อนชาหรือถ้าหากเราพบว่าน้ำเราค่อนข้างจืดสนิทไปก็ควรที่จะใส่ประมาณสัก2ช้อนชาอย่างเงี้ย
อ่า ครับ ครับผมโอเคหลังจากที่เราใส่เกลือตรงนี้ไปเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปคือวัดแร่ธาตุ
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับก็คือมีการวัดแร่ธาตุเราจะใช้เป็นอะไรยังไงอะครับผม
ปกติที่ฟาร์มเราลำดับต่อมาเราจะหาปริมาณของแร่ธาตุให้สมดุลกับที่หอยต้องการส่วนใหญ่เราจะใช้วัดพวกแคลเซียมแมกนีเซียมแล้วก็พวกความกระด้างของน้ำ
ตามสเต็ป ครับผม อ่าฮะ อ่า ครับผม
อาจจะเสริมด้วยการวัดอัลคาไลน์ในน้ำไอ้ตัวนี้มันจะช่วยให้ pH ในรอบวันไม่แกว่งมากเนี่ยฮะเป็นตัวช่วยของเราในการที่เราจะรู้ว่าปริมาณแร่ธาตุในน้ำเราใส่ลงไปเนี่ยมันเพียงพอหรือไม่พอเราก็ต้องมีชุดตรวจน้ำพวกนี้ฮะ
อ่า ครับผม โอ้โห ครับผม
ลำดับต่อมาเนาะบ้านเขาเริ่มไม่ค่อยสะอาดและมีของเสีย
ครับผม อือฮึ
เราก็สิ่งที่สำคัญเลยก็คือจุลินทรีย์กลุ่มนี้ก็คือกลุ่มบาซิลัสเนาะและทีนี้กลุ่มนี้เขาจะช่วยมีประสิทธิภาพในการจัดการน้ำที่ดีพอมีการจัดการน้ำที่ดีเมื่อเราให้อาหารเยอะ
อืม ครับ
เขาก็กินเยอะถ่ายเยอะ
อือฮึ
แม่บ้านก็ต้องคอยเก็บบ้านก็คือกลุ่มจุลินทรีย์
อ่าหลังจากนั้นปล่อยหอยยังฮะ
หลังจากนั้นเราควรรันระบบไปสักประมาณ 1-2 วัน
โอเคปล่อยให้เขา
ใช่
อืม
น้ำเขาจะเริ่มมีความเหลืองขึ้นนิดๆคือน้ำที่เลี้ยงหอยที่ดีต้องไม่ใสเกินไป
ครับ อืม
แต่ควรเป็นน้ำโป่งพอเราปล่อยหอยไปเราจะพบว่าหอยเขาจะสำรวจพื้นที่ก่อน
อ่า
วันแรกเราไม่แนะนำให้อาหารฮะ
ครับ
มันจะเกิดอาหารทางธรรมชาติอยู่แล้วและทีนี้เราค่อยให้อาหารในวันถัดไป
ครับ อือฮึ
หากเราให้อาหารลงไปเลยบางครั้งเขายังไม่กินเขายังตื่นสถานที่
อืม ครับ
เราพบว่าน้ำมันก็อาจจะเน่าเสียได้ไวขึ้น
อ่า
และ 2-3 วันหอยอาจจะลอยตายเนื่องจากออกซิเจนในน้ำต่ำของเสียเยอะฟาร์มเราค่อนข้างที่จะ
ครับ อือฮึ
sensitive เรื่องการรักษาออกซิเจนแล้วก็รักษาคุณภาพน้ำเราเลยต้องมีที่ตรวจน้ำ
ครับ อือฮึ อ่า
ประจำฟาร์มว่า
ครับผม
น้ำเสียหรือยังพอน้ำเสีย
อือฮึ
หรือไม่เสียเราจะวัดจากตัวเลข
อือฮึ
เราจะไม่วัดจากความคิดไปของเราเอง
หลังจากเราเตรียมน้ำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วสิ่งสำคัญที่บอกว่าในการเลี้ยงหอยนั่นก็คือการปล่อยหอยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกันเหรอฮะ
ใช่ครับเวลาเราได้หอยมาอันดับแรกเลยคือเราควรที่จะพักหอยไว้ในสภาพอากาศปกติก่อนเนาะเพื่อให้เขาสัมผัสถึงอุณหภูมิภายในบริบทรอบบ่อเราก่อนสมมติว่าเราได้หอยมาอย่างนี้ปุ๊บ
ครับ อือฮึ ครับ
สิ่งที่เราควรทำเลยก็คือเอาน้ำพรมๆเขา
อา
สมมติพรมๆเขาอย่างนี้นะสมมติถ้าเรามีหลายบ่อนะฮะ
ครับผม ครับ
เราเอาหอยมาปุ๊บเราเอาวางอย่างนี้สิ่งต่อมาคือเราปรับสภาพอากาศไว้ก่อนปรับอากาศให้เขารู้จักอากาศบริบทรอยรอบบ่อเราแล้วก็พรมน้ำ
ครับผม อา
ให้เขารู้จัก น้ำในบ่อเราค่อยๆเป็นค่อยๆไป
ครับผม
ค่อยๆเป็นค่อยๆไปใจเย็นๆฮะเขาเริ่มกระดุกกระดิกแล้วทีนี้เราค่อยๆรินน้ำเข้าไปรินน้ำเข้าไป
ครับผม อ๋อ โอเค
รินน้ำเข้าไป และทีนี้เราค่อยๆรินไปอีกเรื่อยๆเรื่อยๆเราก็ทิ้งไว้อย่างนี้ก่อนในกรณีที่เราได้หอยมาแบบแห้งๆ
ครับผมเพราะว่าปกติเวลาเขาส่งเขาก็จะส่งเป็นแบบแห้งๆมาถูกต้องไหมครับพอเขาได้น้ำพอเริ่มได้น้ำไปเนี่ยเขาก็จะมีการขยับตัว
ใช่ครับ ใช่
แล้วก็ยังไงฮะ
แล้วพอหอยเริ่มรู้สึกตัวทุกตัวเริ่มมีปฏิกิริยาหากตัวไหนยังนิ่งอยู่หรือลอยตั้งแต่ตอนใส่เราก็ควรหยิบหอยตัวที่ตายออกหรือตัวที่เราสงสัยออกมาก่อน
ครับ แยกออก ครับผม
แล้วพอเวลาหอยพร้อมที่จะปล่อยแล้วช่วงเวลานี้จะประมาณ 5-10 นาทีเนาะการปรับสภาพน้ำอะไรของเขา
ครับผม อะฮะ
และทีนี้พอเราได้หอยปรับสภาพน้ำมาสิ่งที่เราสำคัญและควรทำก็คือเราเวลาเราจะปล่อยหอยเราวางอย่างนี้บนพื้นท้องน้ำเรา
อ๋อ
ทำไมถึงวางอย่างนี้
ครับผม
เพราะว่า ในวันปกติเขาจะค่อนข้างที่จะกลับตัวได้หากเราวางอย่างนี้แต่ทีนี้วันที่เราได้หอยมาค่อนข้างอ่อนเพลียเหนื่อยล้าจากการเดินทางเนาะ
อา โอเค ครับผม อือฮึ
สิ่งที่เราควรทำก็คือวางคว่ำอย่างนี้ไม่งั้นมันจะเหมือนเต่าที่อยู่บนบก
โอ้โฮ
พอเราปล่อยหอยแบบนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ
เขาจะออกเดินได้ไวมาก
ครับผม
ไวแบบแตกต่างกับช่วงที่เราปล่อยหอยแบบนอนอย่างนี้เลย
โอ้โฮก็เหมือนช่วยเขานิดหนึ่ง
ใช่เวลาเราปล่อยหอยเราควรปล่อยจุดเดียวเพราะว่าหากเราปล่อยหลายจุดเราจะไม่รู้เลยว่าหอยตัวที่สมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์จะเดินออกไปหรือเปล่า
เนาะ ครับผม ครับผมอันนี้ก็เป็น detail รายละเอียดเล็กๆน้อยๆแต่เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยที่มีอัตราผลทำให้หอยของเราอะโอกาสรอดตายสูงนอกจากการเลี้ยงในรูปแบบนี้เห็นบอกว่ามีการต่อยอดไปอีกใช่ไหมครับ
ใช่ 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 ใช่ครับ
ไปเลี้ยงในถังหรือยังไงครับ
ใช่ข้างหลังเราจะเป็นระบบขุนฮะ
ครับผม
เราจะเอาแม่พันธุ์ไว้ในที่โซนหนึ่งแล้วก็อีกโซนหนึ่งเราจะเป็นขุนลูกให้ขึ้นมาเป็นไซส์ที่กำลังจะเป็นพ่อแม่พันธุ์ในอนาคตอีกนะฮะ
ครับ ครับผมนั่นก็คือเอาไปขุนในถังแบบนั้น
ใน ใช่ครับ
ครับผมงั้นเดี๋ยวไปดูกันนิดนึงดีกว่าไหนๆมาแล้วไปเดี๋ยวไปดูกันฮะ มาดูอีกรูปแบบหนึ่งอันนี้ก็คือเป็นการต่อยอดมาจากที่เราเลี้ยงเป็นบ่อเขาเรียกอะไรบ่อฟิวเจอร์บอร์ด
ใช่ บ่อเพาะพันธุ์มาครับ
ครับผม อันนี้คืออะไรฮะ
อันนี้เขาเรียกว่าบ่อขุนนะครับเราก็จะนำลูกพันธุ์ที่เราเก็บมาจากบ่อเพาะพันธุ์ขึ้นมาให้เป็นไซซ์ตั้งแต่ไซซ์เม็ดถั่วเหลืองมะขามป้อม
ครับผม ครับ ครับ โอเค
จนถึงไซซ์เหรียญบาทก็จะมาเพาะพันธุ์ขุนต่อทีนี้
โอเคเข้าใจแล้วก็คือหลังจากที่หอยเนี่ยเขาออกลูกออกเต้าอะไรมาเยอะแยะมากมายแล้วบ่อตรงนี้ที่เราเห็นเนี่ยก็จะเป็นบ่อขุนให้เขาโตไว
ใช่ ใช่
ซึ่งไอ้ที่เราเอามาใส่ในนี้มันก็จะเป็นไซส์พวกแบบใบมะขามเล็กๆเหรียญบาทเหรียญ10อะไรประมาณนั้นใช่ไหมฮะ
ใช่ ตั้งต้นจากไซซ์เล็กๆมาแล้วก็มาใส่
ครับผม ซึ่งรูปแบบการจัดการน้ำก็เหมือนกับที่เราแนะนำเมื่อกี้
ใช่ครับแบบเดียวกัน
ใช่ไหมฮะอันนี้เราใส่เยอะใส่น้อยยังไงฮะ
ปกติแล้วอย่างที่บอกว่าถ้าเราอยากเลี้ยงแบบสบายๆ1 ตารางเมตรก็เริ่มต้น20ตัวเนาะแต่ว่าถ้าเราเชี่ยวแล้วอะ1ตารางเมตรเราอาจจะใส่ได้ถึง60ตัวแต่ว่าไซซ์เล็กๆเลยเราเคยใส่ไปสูงสุดประมาณ5,000ตัว
ครับ ครับ 5,000 ตัวสำหรับอันนี้ฮะ
ใช่ๆๆถังนี้แต่ว่าเราก็ตาม Demand Supply ของลูกค้าเนาะหากช่วงไหนที่ของเร่งหรือของขาดอย่างเงี้ยเราก็พบว่าเราเลี้ยงวิธีนี้มันโตไวกว่า
ครับ ครับ
เพราะว่า15วันเราก็สามารถที่จะไซซ์มากกว่าเหรียญบาทแล้วอะไรเงี้ย
ครับผมเดี๋ยวให้น้ำมนต์เขาหยิบให้ดูนิดนึงดีกว่าว่าไซส์ตรงนี้ประมาณกี่เดือนนะฮะที่เราเห็นตรงนี้
อันนี้ไซซ์ประมาณ8-9เดือน
นี่ประมาณ 8-9 เดือนอันนี้
ใช่ครับ
โตเร็วเหมือนกันตรงนี้
ใช่ครับ
โอเคนี่ก็เป็นอีกหนึ่งรูปแบบในการเลี้ยงหอยขมยักษ์รัตนะ
ใช่ครับ
ซึ่งในฟาร์มแห่งนี้ก็ยังมีการเลี้ยงอีกหนึ่งรูปแบบหนึ่งให้ดูด้วย
ใช่ครับ
นั่นก็คือการเลี้ยงแบบ
แนวกระชังหรือว่าแนวต่างจังหวัดแล้วก็มีพื้นที่สำหรับบ่อดินโดยเฉพาะอย่างเงี้ย
ครับผม ครับผมอ่ะเดี๋ยวไปดูนิดนึงดีกว่าไหนๆมาที่นี่แล้วไปดูกันครับป่ะ สมมุติว่าคนแบบมีพื้นที่อยู่อยากมาดูการเลี้ยงในแบบนี้เราก็มีให้เหมือนกันใช่ไหมฮะ
ใช่ครับโดยส่วนใหญ่แล้วคนต่างจังหวัดเขามาทำงานที่ในเมืองเนาะแล้วเขาอยากได้วิธีการแบบไปเลี้ยงอยู่ต่างจังหวัดเขาจะได้มีวิธีการว่าจะทำยังไงให้อัตรารอดมันค่อนข้างสูง
ครับผม ครับผม
เราก็เลยจำลองขึ้นมาว่าต่างจังหวัดจริงๆก็เลี้ยงได้และเลี้ยงได้ดีด้วยและทีนี้เขาก็มารับพันธุ์จากที่เราไปเนี่ยแล้วก็ไปเลี้ยงต่อยอดที่ต่างจังหวัดเป็นกระชังอย่างงี้ขึ้นมาพอกระชังอย่างงี้ขึ้นมาเราก็พบว่าเอออัตรารอดมันก็สูงเพราะว่ามันอยู่ภายในกระชังอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผม ครับผม โอเคนี่ก็อย่างที่บอกนะมีการจำลองหลากหลายรูปแบบนะเพราะว่ากลุ่มลูกค้ากลุ่มพื้นที่แต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันอย่างใครที่มีพื้นที่เยอะหน่อยมีพื้นที่มากหน่อยก็เลี้ยงในรูปแบบนี้ซึ่งตรงนี้หัวใจสำคัญในการเลี้ยงรูปแบบนี้คือยังไงฮะ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ อันนี้ก็คือคุณภาพน้ำและก็ออกซิเจนในบริบทของแต่ละบ่อเนาะ
ครับ ครับผม
เราอาจจะต้องสังเกตว่าในบ่อเรามีศัตรูของเขาเยอะไหมเช่นกบเขียดหนูนก
ครับผม ครับ
อะไรอย่างเงี้ยเราต้องสังเกตว่าหากสิ่งรบกวนเขาเยอะอัตรารอดค่อนข้างที่จะต่ำ
ครับ
เราก็ต้องมี รั้วรอบขอบชิดแต่ทีนี้ของเราตรงนี้จะเป็นโซนที่ปล่อยเลยตามธรรมชาติอีกอย่างหนึ่งก็คือเรามีกระชังอยู่แล้วข้างใน
ครับ ครับผม อ่าฮะ
เราอยากจะเลี้ยงให้ได้หวังผลจริงๆสิ่งที่เราควรทำเลยก็คือกั้นขอบรั้วตรงนี้ฮะ
ครับผมแล้วเราต้องให้อาหารเขายังไงฮะ
ปกติแล้วในกระชังอย่างนี้เราจะให้อาทิตย์สัก
ครับ
1-2 ครั้งเนาะเป็นอาหารผสมแล้วก็ปั้นสักประมาณกำมือหนึ่งอย่างเงี้ยฮะใส่กระชังหนึ่งก็ประมาณ2กำมือ
ฮะ ครับ
อัตราการโตจะค่อนข้างที่จะเร็วเพราะว่าในบ่อดินแร่ธาตุเขาค่อนข้างสมบูรณ์แบบอยู่แล้วแต่ประเด็นก็คือการเก็บเกี่ยวของเขาจะค่อนข้างยากกว่าบนข้างบนอย่างเงี้ยฮะ
ครับ ครับผม ครับ โอเคอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรูปแบบนะฮะที่ น้ำมนต์ทำไว้อยู่แล้วก็เป็นแบบว่าให้ได้มาศึกษาแล้วก็มาเรียนรู้ในโซนนี้ด้วยนะครับผมที่นี่ก็คือครบวงจรจริงในเรื่องของการเลี้ยงหอยขมยักษ์รัตนะนะครับสำหรับใครที่สนใจก็ลองเอาเทคนิคต่างๆเนี้ยไปลองเลี้ยงดูแล้วก็ถ้าใครอยากจะมาขอความรู้อยากจะ
ใช่ฮะ ใช่ฮะ
ติดต่ออยากจะติดตามนี่เราไปติดต่อติดตามมาขอความรู้ยังไงได้บ้างฮะ
ยินดีแบ่งปันองค์ความรู้ครับเข้าไปที่
ครับผม
TikTok
ครับ
มนต์สิริฟาร์มนะครับแล้วก็ทักข้อความเรามาก็ได้ว่าสอบถามเรื่องคิวการเข้ามาศึกษาดูงานเรายินดีแบ่งปันฮะหรืออีกวิธีก็คือโทรมาที่เบอร์
ครับผม ครับ ครับ อือฮึ
0947810759 นะครับเรายินดีที่จะตอบทุกคำถามทุกข้อสงสัยหาก
ครับ
เป็นไปได้มาพูดคุยกันเนาะเราจะได้รู้ถึงเหตุและผลของการเลี้ยงว่ามันสำเร็จเพราะอะไรไม่สำเร็จเพราะอะไรดีกว่าเงี้ยฮะ
ครับ ครับผมที่เนี่ยคือเต็มที่กับคนที่มาดูงานมากๆเพราะว่าขออนุญาตรับแค่วันละ2 ครอบครัว
ครับ 2ท่านใช่ฮะ
ใช่วันละ2ครอบครัวเพราะว่าครอบครัวเช้ารอบนึง
แล้วก็บ่ายอีกรอบหนึ่งใช่
บ่ายรอบนึงเพราะว่าอยากให้ได้ความรู้ไปเต็มที่จริงๆสำหรับใครที่สนใจก็
ใช่
ลองเข้าไปติดต่อแล้วก็ติดตามได้เอางี้เห็นบอกว่ามีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ขายด้วยขายยังไงฮะ
ปกติเริ่มต้นตั้งแต่ไซส์เท่ากับเม็ดถั่วเขียวเม็ดถั่วเหลืองอย่างเงี้ยฮะจะเริ่มประมาณ10
ครับ
บาทไปจนถึง140-150 บาทถึงไซส์ไข่เป็ดแต่ทีนี้ต้องดูเนาะเราอยากได้ไปเลี้ยงในพื้นที่แบบไหนถ้าเราเอาไซส์ใหญ่ไปใส่พื้นที่เล็กมันอาจจะไม่ค่อยเหมาะหรืออยากเอาไซส์เล็กไปใส่พื้นที่ใหญ่ก็อาจจะค่อนข้างสิ้นเปลืองก็ลองปรึกษาพูดคุยเราได้ว่าการเลี้ยงเราใช้พื้นที่แบบไหนให้เหมาะสมกับการเลี้ยงของเราอย่างเงี้ยฮะ
ครับ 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 อือฮึ ครับผมโอเคยังไงใครสนใจก็ลอง inbox แล้วลองโทรมาสอบถามกันดูได้นะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางที่ผมมองว่าในอนาคตน่าจะเป็นแบบสัตว์เศรษฐกิจอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะสำหรับ
ใช่ฮะ
EP นี้จบเพียงเท่านี้ฮะแต่ EP หน้าเรายังอยู่กันที่นี่ยังมีอีกหนึ่งรูปแบบในการทำเกษตรที่น่าสนใจมากๆเลยต้องติดตามนะครับสำหรับ EP นี้ลาไปก่อนฮะขอบคุณนะฮะ
ขอบคุณครับ
ครับผมแล้วเดี๋ยวเจอกัน EP หน้าครับแล้วก็สุดท้ายนะฮะใครที่ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานเกษตรสัญจรด้วยนะครับ EP หน้าเจอกันฮะนี่ดู ขอบคุณทุกการรับชมตั้งแต่ต้นจนจบนะครับเกษตรสัญจรก็ยังมีคลิปดีๆเยอะแยะอีกมากมายเลยนะครับสามารถกดติดตามแล้วก็กดดูได้ตรงนี้เลยนะครับ